สวัสดีครับ ผมมีร้านเติมเกมดีๆ ครบจบในที่เดียวมาแนะนำนะครับ TFDQ Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass นะครับ และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ แถมยังมีบริการเติม Valorant Free Fire และเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับผม ที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะคุ้มนะ เติมง่ายปลอดภัยแน่นอนครับผม การันตีจาก AMKZ เลยครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้ลิงก์ description เลยนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยครับวันนี้เราอยู่ในช่อง AMKZ ครับ เราอยู่ใน map Anime Fighter Simulator ครับทุกคนก็จะสงสัยครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกแล้วนะอีกเช่นเคยนะครับ เรามารีวิวตัวลับ shiny ด่านใหม่ แล้วก็ตัวลับธรรมดานะครับ ใช่เป็นมิลิมนะครับ มันเป็นด่านของใหม่เป็นตารามถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับอันนี้ผมยืมไปดีเจ้าบาสมานะครับ ก็เดี๋ยวผม ขึ้นเฟซไว้ให้นะครับ ก็อยู่ตรงหน้าจอนะ โอเค เราไปเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันเนาะไปดูที่ damage กันเลยนะครับไป damage นะครับ damage ของเอาตัวธรรมดาก่อนเนาะตัวธรรมดาก็เอาเวล180 180ก็จะอยู่ที่ 97 billion นะครับ แต่ถ้าเวล200เอา210เลยแล้วกันเนาะ210ก็จะอยู่ที่ 2.6 trillion นะครับโหถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไปดู shiny ดีกว่า shiny 180 shiny 180 shiny 180ใช่หรอ 4.6อ๋อไม่ใช่ อยู่ที่ 170 นะครับ 170 billion เราไปดูเวล 110 กันเลย 170 ประมาณ 4.6 billion นะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนะครับว่า ในการใช้ skill ของตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับไปเราลองไปตีกันเลย โอ้โหมันมีคนตีอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีคนตีอยู่นะครับแป๊บนึง โอเค เราไปดูกี่ทีครับว่าใช้ skill 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 ทีใช้ skill นะครับ เราดูกันในการใช้ skill กัน อุ้ย ก็ใช้ skill เหมือนกันนะใช่ไหม skill เหมือนกันนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ๊ย ตัวนี้บังตาว่ะ เฮ้ยเกินไปเปล่าวันหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปหาตัวตีก่อนเอาตัวที่มันตายยากๆวันหนึ่งนะ โอเค ตัวนี้แล้วกันเราไปเอาตัวนี้แล้วกันตัวหน้า warp แล้วกัน ไปถ้า skill ก็ถือว่าเท่เท่มากๆเลยนะครับ เราไปดูลักษณะของตัวนี้ มันจะเป็นแบบปีกสีแดงนะ ปีกสีแดงแล้วก็ รอบๆตัวก็จะเป็นสีแดงหมดเลยเนาะ ดู skill ไกลๆกันนะเฮ้ยโหก็ถือว่าอลังการมากนะ ถ้าตัวธรรมดามันก็จะไม่มีปีกครับ เนี่ยเห็นปะ จะไม่มีปีก ผมก็สีชมพูออกแดงๆอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเลยเนาะ แล้วก็จะมีปีกอยู่ด้านหลัง เท่มาก เท่มาก ก็ถือว่า โหดมากๆนะ น่าจะเป็นตัวที่ damage เยอะที่สุดในเกมแล้วปะตัวลับ shiny เนี่ย เออ น่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วแหละ โอเค ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ